สวัสดีครับพบกันกับรายการสินเล่าข่าวกันอีกครั้งแล้วนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ 28 เดือนเมษายน 2568 เมื่อคืนนี้ทีม liverpool สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาลนี้ได้อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วด้วยการเปิดบ้านชนะทีมท็อตแนมฮอสเปอร์ 5-1 นอกจากคู่ liverpool แล้วก็ยังมีคู่ของทีมบอร์นมัธเสมอกับทีม manchesterunited 1-1 ข้ามไปดูผลบอล FA คัพรอบ 4 ทีมสุดท้ายกันทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะทีมฟอเรสต์ 2-0 เข้ารอบชิงชนะเลิศไปเจอกับทีมคริสตัลพาเลสในวันที่ 17 เดือนพฤษภาคม 2025 ข้ามไปดูผลบอลบุนเดสลีกาเยอรมันกันทีมโบคุมเสมอกับทีมยูเนียนเบอร์ลิน 1-1 ทีมเบรเมนเสมอกับทีมซังเปาลี 0-0 ไปดูผลบอลลีกลาลีกาสเปนกันทีมบียาเรอัลชนะทีมเอสปันยอล 1-0 ข้ามไปดูลีกกันโชเซเรียไออิตาลีกันทีมเอซีมิลานบุกไปชนะทีมเวเนเซีย 2-0 ทีมโรม่าบุกไปชนะทีมอินเตอร์มิลาน 1-0 ทีมนาโปลีชนะทีมโตริโน่ 2-0 และทีมอตาลันตาเสมอกับทีมเลเช่ 1-1 ส่วนผลบอลคู่อื่นๆรายการอื่นๆเพื่อนๆสามารถดูได้จากทางหน้าจอได้เลยครับเมื่อเพื่อนๆดูผลบอลจบแล้วผมก็อยากจะขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับตอนนี้เราไปฟังข่าวสารฟุตบอลกันเลยดีกว่า วันนี้เราไปเริ่มเล่าข่าวกันที่ทีมอิปสวิชกันก่อนในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทีมนิวคาสเซิลเปิดบ้านชนะทีมอิปสวิช 3-0 ทำให้ทีมอิปสวิชตกชั้นอย่างเป็นทางการเป็นที่แน่นอนแล้วส่งผลทำให้ค่าฉีกสัญญา 30 ล้านปอนด์กรณีตกชั้นของเลียมดีแลปนักเตะกองหน้าทีมอิปสวิชมีผลบังคับใช้ในทันทีตอนนี้ทีมต่างๆที่ได้ให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้สามารถเข้าไปติดต่อขอดึงตัวเข้ามาร่วมทีมล่วงหน้าได้ทันที ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมคริสตัลพาเลสฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่าทีมไก่เดือยทองทีม chelsea และทีมนิวคาสเซิลต่างก็ยังคงให้ความสนใจในตัวของมาร์คเกฮีนักเตะกองหลังทีมชาติอังกฤษชาวไอวอรี่โคสต์อายุ 24 ปีเพื่อให้นักเตะได้ย้ายเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้ที่นักเตะจะย้ายทีมแบบฟรีเอเย่นในปี 2026 ในกรณีที่ทีมคริสตัลพาเลสไม่สามารถต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ได้ ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมเรือใบสีฟ้าตั้งแต่เควินเดอบรอยน์ได้ออกมาบอกว่าจะอยู่กับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นฤดูกาลสุดท้ายทำให้นักเตะมีข่าวกับทีมต่างๆมากมายหลายทีมด้วยกันไม่ว่าจะเป็นทีมในยุโรปหรือทีมในลีกประเทศสหรัฐอเมริกา ล่าสุดฟาบริซิโอโรมาโนก็ได้มีการรายงานอัปเดตถึงทีมต่างๆที่ได้ให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้ว่าทีมโคโมยังไม่มีการติดต่อเพื่อขอคว้าตัวนักเตะถึงแม้ว่าจะมีรายงานข่าวออกมาก็ตามส่วนทีม chelsea พวกเขาแค่มีความสนใจระดับเบื้องต้นเท่านั้นแต่ยังไม่ได้ยกระดับความสนใจอย่างจริงจังและทีมอินเตอร์ไมอามี่ก็ยังไม่มีข้อมูลยืนยันว่าพวกเขาได้มีการเจรจากับทางนักเตะตอนนี้มีแค่ข้อเสนอของทีมชิคาโก้ไฟที่ได้ยื่นข้อเสนอให้กับนักเตะได้พิจารณาตั้งแต่เมื่อ10 วันที่ผ่านมา ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีม chelsea ฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กได้รายงานว่าทีม chelsea ยังคงให้ความสนใจอย่างจริงจังในตัวของเจมี่กิตเทนนักเตะตำแหน่งปีกชาวอังกฤษอายุ 20 ปีของทีมดอร์ทมุนด์เพื่อให้นักเตะย้ายเข้ามาร่วมทีม chelsea ในช่วงซัมเมอร์นี้ตอนนี้ได้มีการเจรจากันในเบื้องหลังกันแล้วฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กยังได้มีการอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่าทีม chelsea พร้อมที่จะยื่นข้อเสนอปรับเงินเดือนนักเตะจากเดิมที่นักเตะเคยได้รับจากทีมดอร์ทมุนด์3 ล้านยูโรต่อฤดูกาลให้เพิ่มขึ้นมาประมาณ 6-7 ล้านยูโรต่อฤดูกาลส่วนทีมดอร์ทมุนด์พวกเขาพร้อมที่จะขายนักเตะรายนี้ให้ออกจากทีมถ้าได้ราคาค่าตัวที่เหมาะสมซึ่งต่ำกว่า100 ล้านยูโรมีการคาดการณ์กันว่าค่าตัวนักเตะน่าจะมีการตกลงกันได้ที่ประมาณ 50 จนถึง 60 ล้านยูโร เป็นยังไงบ้างครับกับข่าวที่ทางช่องของเราได้นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกันถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อยากจะขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ